สวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้เราจะมาดูสัญญาที่ 3-4 กันนะครับ โดยสัญญาที่ 3-4 ก็จะเหมือนเดิมนะครับสัญญา 3-4 เนี่ยก็จะแบ่งเป็น2 part นะครับ part แรกก็จะเป็นโคกกวดนะครับไปจนถึงกุดจิกนะครับ ก็เลยกุดจิกไปอีกนิดนึงนะครับเกือบจะถึง ตัวสถานีสูงเนินนั่นแหละครับแต่ว่ายังไม่ถึงนะครับก็จะอยู่กลางๆนะครับผม แล้วก็อีก ช่วงหนึ่งนะครับของ 3-4 ช่วงหนึ่งก็คือจะอยู่ที่สีคิ้วนะครับยาวไปจนถึงคลองไผ่ลำตะคองเลยครับผม นั่นแหละครับวันนี้เราก็จะมา แนะนำนะครับแล้วก็อัปเดตความคืบหน้านะครับของ 3-4 ใน part แรกนะครับซึ่งจะเป็นช่วงจากโคกกวดนะครับไปจนถึงกุดจิกนะครับ โอเคนะครับความคืบหน้าใน2กิโลเมตรแรกนะครับจากจุดเริ่มต้นสัญญานะครับมาจนถึงบริเวณตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็คือความคืบหน้าของช่วงบริเวณนี้ก็คือวาง span เรียบร้อยแล้วครับเนี่ยครับตอนนี้วาง span เลย สถานีโคกกวดไปแล้วครับผม ก็ตอนนี้นะครับช่วงนี้ก็คืออยู่ในขั้นตอนของการวาง barrier ข้างบน เนี่ยครับตอนนี้ก็คือตรงเข้าที่สถานีโคกกวดแล้วครับ ซึ่งสถานีโคกกวดตอนนี้ก็คือจะอยู่ตรงข้ามกันนะครับตรงข้ามกับรถเครนสีขาวเนี่ยครับ ก็คือกล้องเราตอนนี้ถ่ายอยู่ที่ ฝั่งขวามือนะครับส่วนสถานีโคกกวดเราอยู่ซ้ายมือนะครับกันเนี่ยครับ ตอนนี้เราก็จะออกเดินทางจากสถานีโคกกวดไปแล้วครับผมเนี่ยครับจะเห็นว่า ตามที่ผมพูดเลยฮะก็คือตอนนี้เขาต่อสแปนเนี่ยเลยสถานีโคกกวดไปแล้วครับผมตอนนี้ก็ เหลืออีกไม่เยอะนะครับก็จะ ใกล้ข้ามถนนโคกกวดขามทะเลสอได้แล้วครับเนี่ยครับ ตอนนี้นะครับเท่าที่ไล่เช็คดูสเปนตอนนี้นะครับก็น่าจะเหลืออีกประมาณ7สเปนนะครับก็จะ ทำการข้ามถนนโคกกวดขามทะเลสอได้แล้วครับ โดย เกตสเปนตรงนี้นะครับก็จะรวมแบบคานยื่นสมดุลใส่ด้วยเลยนะครับเนี่ยครับ มันจะมีทั้งแบบการวางสเปนแบบปกติครับทุกท่านแล้วก็มี การใช้คานยื่นสมดุลด้วยครับ ปกติการจะวางสเปนแบบคานยื่นสมดุลเนี่ย นะครับเขาจะใช้กรณีที่ว่า จะต้องข้ามจุดที่มันมีความยาวมากกว่าที่30เมตรขึ้นไปนะครับเนี่ยครับอย่างเช่นบริเวณตรงนี้ครับเห็นไหมครับตรงบริเวณสะพานตรงนี้ เห็นไหมครับเขาก็จะ มีความกว้างของตัวการข้ามค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ยครับก็เลยต้องใช้สเปนแบบคานยื่นสมดุลครับผม พอข้ามสะพานโคกกรวดขามทะเลสอมานะครับตอนนี้ก็จะเหลือเสาอีกประมาณ8เสานะครับที่ยังไม่ได้หล่อข้อสุดท้ายนะครับ เนี่ยครับส่วนตัวอื่นนะครับ ตอนนี้ก็กำลังดำเนินการข้อสุดท้ายอยู่ครับเห็นไหมครับเนี่ยครับ ก็คิดว่าไม่น่าจะเกินเดือนตุลานะครับตรงบริเวณจุดนี้ก็น่าจะเสร็จนะครับตอนนี้เห็นไหมครับเริ่มทยอยหล่อเข้ามาเรื่อยๆนะครับจากแต่ก่อนก็คือ เพิ่งมีเฉพาะโครงเหล็กอย่างเดียวนะครับตอนแต่ก่อนนะครับมีเฉพาะ footing แล้วก็โครงเหล็กขึ้นมานะครับตอนนี้ก็คือเห็นไหมครับ ตอนนี้หล่อใกล้จะเต็มเสาหมดแล้วครับทุกท่านเนี่ยครับ ตรงบริเวณนี้เป็นจุดล่าสุดนะครับที่เขากำลังหล่อข้อสุดท้ายอยู่นะครับเห็นไหมครับนอกจากนี้พอผ่านตรงนี้ไปก็คือ ตอนนี้หล่อเต็มหมดแล้วครับเห็นไหมครับก็จะมีสภาพตามนี้นะครับสำหรับความคืบหน้าในช่วงปลายเดือนสิงหานะครับแล้วก็ต้นเดือนกันยานะครับช่วงนี้ เนี่ยครับบริเวณข้างหน้าหลังจากนี้ก็จะลดลงเป็นระดับดินแล้วนะครับตอนนี้เท่าที่ดูความคืบหน้าของช่วงบริเวณนี้นะครับก็ต่อสแปนได้ตอนนี้ก็21ตัวนะครับแล้วตัวที่22กำลังจะดำเนินการต่อนะครับผมเนี่ยครับถ้าคิดเป็นระยะทางตอนนี้นะครับ22ตัวก็ ประมาณ600กว่าเมตรนะครับ660เมตรกว่าๆนะครับทุกท่านเนี่ยครับหลังจากนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นระดับดินแล้วครับทุกท่านเห็นไหมครับ เนี่ยครับพอเปลี่ยนมาเป็นทางระดับดินนะครับตอนนี้ก็คือกำลังทำงานร่องน้ำอยู่ครับเห็นไหมครับ ช่วงนี้นะครับดำเนินการร่องน้ำอย่างเดียวเลยครับ เนี่ยครับก็คันดินช่วงนี้ก็ถือว่าได้ระดับแล้วครับ ก็ตอนนี้เห็นไหมครับเขากำลังดำเนินการทำร่องน้ำอยู่ครับก็ทำมาเกือบจะ ถึงจุดที่ยกระดับแล้วครับทุกท่านเหลืออีกนิดเดียวเท่านั้นก็จะถึงนะครับสำหรับช่วงบริเวณนี้นะครับก่อนถึง ตัวเส้นทางเลี่ยงเมืองนะครับเห็นไหมครับ แล้วเท่าที่สังเกตนะครับจะเห็นว่าเขาจะมีการนำหินกรวดนะครับ มาทดลองใส่บางส่วนนะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับ ก็จะมีการนำมาใส่บางส่วนแล้วครับช่วงนี้เนี่ยครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ช่วงนี้นะครับก่อนถึงตัวสะพานทางเลี่ยงเมืองนะครับก็จะสังเกตเห็นว่านะครับ ตัวรางระบายน้ำก็ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับคันดินก็เริ่มได้ระดับนะครับตอนนี้ก็เริ่มมีการนำหินคุกบางส่วนมาใส่ ด้านหนึ่งแล้วครับเห็นไหมครับเนี่ยครับ พอเลยสะพานทางเลี่ยงเมืองมานะครับ ตอนนี้นะครับผู้รับเหมากำลังดำเนินการนะครับ ทำคันกั้นดินถลายอยู่ครับเห็นไหมครับเนี่ยครับร่องน้ำก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับช่วงนี้นะครับ ตอนนี้กำลัง ทำคันกั้นดินถลายอยู่ครับ ช่วงสำหรับที่เดินทางออกมาจากสะพานทางเลี่ยงเมืองเมื่อกี้นะครับ พอถึงตรงนี้นะครับยังทำร่องน้ำไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ยังเหลือ พื้นข้างบนอีกนะครับเนี่ยครับตอนนี้ก็กำลังจะดำเนินการนะครับผม เห็นไหมครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือเร่งทำ ร่องน้ำกันอยู่นะครับ ช่วงนี้เนี่ยครับยังไม่เสร็จนะครับ เสร็จเฉพาะช่วงแรกที่ออกมาจาก เส้นทางเลี่ยงเมืองเมื่อกี้นะครับ ส่วนตรงนี้ยังเพิ่มระดับดินอยู่ครับเห็นไหมครับ ยังไม่ได้ระดับกันนะครับเห็นไหมครับ ตอนนี้ก็กำลัง ทยอยเพิ่มระดับดินอยู่ครับ ส่วนร่องน้ำก็ทำเสร็จแล้วครับ ตรงนี้ ส่วนคันกั้นดินถลายก็คือยังนะครับ มันต้องได้ระดับเท่ากันกับตัวเนี้ยครับผม ตอนนี้ผู้รับเหมาก็กำลังดำเนินการเพิ่มระดับคันดินอยู่ครับ พอผ่านมาถึงช่วงนี้นะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่านะครับร่องน้ำก็เสร็จแล้วครับ แล้วก็คันกั้นดินถลายก็เสร็จแล้วครับ คิดว่าในอนาคตข้างหน้านะครับ ก็น่าจะเป็น ชั้นหินคุกชั้นที่3แน่นอนครับผมสำหรับช่วงนี้นะครับ แล้วก็จะ น่าจะเป็นแบบนี้ยาวไปเรื่อยเลยครับ จนถึงตัว สถานีกุดจิกเลยครับทุกท่านเห็นไหมครับ จะสังเกตเห็นว่าเขาทำร่องน้ำทำคันกั้นดินถลาย อะไรพวกนี้เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ทำไหลทางแล้วเห็นไหมครับเนี่ยครับ จะสังเกตมันว่า จะเห็นว่ามันค่อยๆระดับลงมาเนี่ยครับผม ก็คือผมว่าตรงเนี้ย ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ดินก็คือคันดินก็คือได้ระดับแล้ว นะครับ ที่เหลือก็ ในอนาคตก็น่าจะเป็นการนำหินคุกชั้นที่3มาใส่นะครับ แล้วก็ใส่ชั้นที่4ชั้นที่5ตามลำดับนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าร่องน้ำอะไรพวกนี้คันกั้นดินถลายก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับ ก็คือช่วงนี้ไปจนถึงตัว สถานีกุดจิกก็คือเหลือแค่ขั้นตอนการนำหินมาใส่ ผมเข้าใจว่าเขาน่าจะรอให้ ตรงบริเวณที่ระดับยังไม่ได้ระดับนะครับ ให้เสร็จพร้อมกันแล้วก็เทครั้งเดียวเลยนะครับ ผมเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ ช่วงนี้เนี่ยครับก็จะมีความคืบหน้าอย่างนี้ไปเรื่อยเลยครับ จนถึงหน้า สถานีกุดจิก ซึ่งจะอยู่ข้างหน้าหลังจากนี้นะครับ เนี่ยครับ ก็น่าจะเหลือแค่ขั้นตอนการใส่หินคุกชั้นที่3นะครับสำหรับช่วงนี้ ผมเข้าใจว่าเขาน่าจะรอทำพร้อมกันเลยแหละครับ เนี่ยครับ พอใส่หินคุกชั้นที่3ที่4ที่5เสร็จนะครับ ก็ถึงจะมาทำรั้ว ติดที่ด้านข้างของ ตัวเส้นทางนะครับ ส่วนบริเวณที่เป็นร่องๆตรงนี้นะครับเขากำลังทำ Underground Walkway นะครับก็จะเป็นเส้นทางนะครับ ลอดใต้นะครับ เส้นทางรถไฟความเร็วสูงนะครับเพื่อที่จะให้ มาขึ้นรถไฟบริเวณตรงนี้ได้นะครับส่วนตัวสถานี กุดจิกเนี่ยนะครับก็จะสร้างทดแทนอยู่ฝั่งนู้นเลยครับ ข้ามตัวสถานีตรงนี้ไปนะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ ตรงนั้นก็น่าจะเป็นสถานีกุดจิกนะครับที่เขากำลังสร้างใหม่อยู่นะครับเนี่ยครับ ส่วนเวลาคนข้ามมาขึ้นรถไฟก็คือต้องลอดใต้ตัวสะพานตัวนี้ครับที่เขากำลังทำร่องอยู่เมื่อกี้นะครับ ส่วนบริเวณที่ออกจากสถานีกุดจิกไปนะครับประมาณสัก200เมตรตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการปรับ พื้นที่เป็นคันดินให้ดูเป็นรูปทรงนะครับเนี่ยครับก็จะมีความคืบหน้าอีกทีหลังจากที่เลยกองดินตรงนี้ไปแล้วนะครับ เนี่ยครับทุกท่านพอเลยกองดินมาก็จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้เห็นไหมครับเริ่มมีการบดอัดชั้นหินขึ้นสูงแล้วครับทุกท่านเห็นไหมครับเนี่ยครับ เริ่มมีความหวังแล้วครับหลังจากนี้นะครับ พอใส่ชั้นหินจนครบทุกชั้นนะครับตามมาตรฐานที่ทาง ตัว โครงการรถไฟความเร็วสูงเขาต้องการนะครับหลังจากนี้ก็คือ ก็จะ ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะใส่รั้วกันนะครับตอนนี้ก็คือบดอัด สูงขึ้นแล้วครับผมแต่ตอนนี้ผมไม่ทราบว่ามันชั้นที่3หรือชั้นที่4แล้วนะครับมันค่อนข้างที่จะคล้ายกันมากทุกท่าน เท่าที่สังเกตตอนนี้นะครับเขาดำเนินการไปได้ค่อนข้างที่จะยาวแล้วครับหลังจากนี้นะครับ ก็ดูทรงแล้วน่าจะประมาณเกือบกิโลครึ่งนะครับหลังจากนี้ก็คือยาวมากนะครับเนี่ยครับทุกท่านก็จะ ดูยาวๆแบบนี้ไปเลยนะครับผม ก็คือความคืบหน้าของช่วงประมาณ ปลายเดือนสิงหาคมก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านเห็นไหมครับเนี่ยครับ ทำการบดอัดขึ้นค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรนะครับตอนนี้ถ้าดูในกล้องอาจจะไม่สูงเท่าไหร่ครับแต่ว่าถ้ามาดูในหน้างานจริงนี่บอกเลยว่า สูงมากนะครับเนี่ยครับ ก็จะมีความคืบหน้าอย่างนี้ไปเรื่อยๆอยู่ครับเนี่ยครับจนเกือบจะนู่นแหละครับจนถึงจุดที่เขาจะเชื่อมต่อกับสัญญาที่ 2-1 ตรงนั้นนะครับถึงจะ เว้นว่างไว้นะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับ ทำค่อนข้างไกลเลยทีเดียวทุกท่านเนี่ยครับมาถึงตรงนี้เลยครับ ดูแล้วน่าจะประมาณ1 กิโลครึ่งเลยครับ ตอนนี้ก็หลังจากนี้ ก็จะเป็นพื้นที่อย่างนี้แหละครับตอนนี้แต่ว่าในอนาคตเขาก็น่าจะมาเทเพิ่มครับผมสังเกตเพราะว่า เขามีการปรับ พื้นที่ไว้แล้วครับเห็นไหมครับเตรียมพร้อมนำชั้นหินชั้นที่3เข้ามาใส่แล้วครับเห็นไหมครับ ก็จะเตรียมไว้อย่างนี้ยาวๆเลยครับทุกท่านจนยาวไปจนถึงจุดสิ้นสุดสัญญาที่จะเชื่อมต่อ 2-1 ซึ่งจะอยู่ข้างหน้าหลังจากนี้เลยครับ เนี่ยครับพอมาถึงบริเวณข้างหน้าหลังจากนี้นะครับจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้เขาทำรั้วมาจ่อรอจนถึงตรงนี้แล้วนะครับเห็นไหมครับทุกท่าน ขั้นตอนต่อไปก็คงเหลือแค่นำ ชั้นดินมาใส่ให้ได้ระดับนะครับแล้วก็จะใช้สันหินนะครับชั้นที่3 4 5ตามลำดับก็น่าจะเสร็จนะครับหลังจากนี้นะครับเพราะว่านี่เห็นไหมครับ ทำรั้วมาจ่อรอแล้วครับหลังจากนี้ก็คือใส่ชั้นหินครบทุกชั้นก็คือ จบครับผมสำหรับช่วงบริเวณนี้นะครับเนี่ยครับก็ถือว่าเป็นความคืบหน้านะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็คือใกล้จะเชื่อมต่อกับตัวสัญญาที่ 2-1 ซึ่งจะอยู่ข้างหน้าหลังจากนี้นะครับเห็นไหมครับ ที่จะเป็นจุด ที่จะเป็น barrier ขาวแดงที่เขาวางไว้ตรงนี้ครับเนี่ยครับตอนนี้ก็เชื่อมต่อกับ 2-1 แล้วครับทุกท่าน หลังจากนี้นะครับผมก็จะเริ่มกอภาพด้วยความเร็วขึ้นนะครับเพราะว่าอันนี้มันเป็น จุดที่ทำ สิ้นสุดสัญญาไปแล้วนะครับ ก็คือเสร็จเรียบร้อย 100% แล้วครับสำหรับตัวนี้นะครับ อันนี้นะครับก็จะยาวไปถึงนู่นเลยครับทุกท่านนะครับเริ่มต้นจากตรงเมื่อกี้ที่ผ่านมานะครับยาวไปถึง ตัวสถานีโคกสะอาดเลยครับก็คือ ไปถึงตรงนู้นเลยครับถึงจะสิ้นสุดสัญญานะครับเนี่ยครับ ยกระดับแล้วครับทุกท่านหลังจากนี้ก็จะทำการยกระดับนะครับ เข้าสู่ที่ตัวสถานีสูงเนินนะครับ เนี่ยครับอันนี้ก็เป็นสถานีสูงเนินนะครับทุกท่านเนี่ยครับอันนี้นะครับอันนี้คืองานที่เสร็จสิ้น 100% แล้วนะครับผม ซึ่งตอนนี้สัญญาที่เสร็จแล้ว 100% นะครับตอนนี้ก็จะมีอยู่ด้วยกันนะครับ2สัญญาด้วยกันนะครับก็คือสัญญาที่ 1-1 นะครับซึ่งเป็นช่วงกลางดงปางอโศกนะครับอันนั้นก็คืองานโยธาก็เสร็จเรียบร้อยนะครับอาจจะ เหลือแค่การใส่รั้วนะครับแต่เดี๋ยวผู้รับเหมาของ 3-1 ก็จะใส่ให้นะครับแต่ว่าเขาตีเป็นเสร็จ 100% ไปแล้วนะครับสำหรับงานโยธานะครับส่วน งานโยธาที่เสร็จ 100% อันดับที่2นะครับหลังจากนี้ก็คือตรงช่วงนี้ครับที่ผมกำลังถ่ายอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสัญญาที่ 2-1 นะครับก็จะดำเนินการจากช่วงกุดจิกตรงที่เราผ่านมาจุด เริ่มต้นแรกๆเมื่อกี้นะครับที่เป็นจุดขาวแดงนะครับที่เขาทำ barrier วางไว้ตรงนั้นนะครับแล้วก็ยาวไปจน ตัวสถานีโคกสะอาดเลยครับก็ซึ่งก็เลยศูนย์ซ่อมบำรุงย่อยโคกสะอาดไปอีกครับทุกท่านเนี่ยครับก็นั่นแหละครับที่เป็นสัญญาที่เสร็จมาแล้ว 2สัญญานะครับทุกท่านนี้เดี๋ยวเขาจะว่าไม่เสร็จนะครับจริงๆมันเสร็จแล้วนะครับ2สัญญานะครับทุกท่าน ส่วนสัญญาที่จะเสร็จต่อไปนะครับในลำดับที่3เนี่ยผมว่า น่าจะไม่พ้น สัญญาที่ 3-4 ที่เรากำลังมองอยู่นะครับซึ่งตอนนี้ก็คือ ความคืบหน้าก็มาแล้วนะครับประมาณ 77% นะครับเข้าใจว่าน่าจะเกือบใกล้ถึง 80 แล้วครับหลังจากนี้นะครับเพราะว่า เท่าที่สังเกตก็มีความคืบหน้าเรื่อยๆอยู่นะครับสำหรับ ตัวสัญญาที่ 3-4 นะครับผม เนี่ยครับ โอเคเนี่ยมาพอมาถึงตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นระดับดินเหมือนเดิมแล้วครับแล้วก็จะตรงเข้าที่ตัว สถานีโคกสะอาดนะครับหลังจากนี้นะครับซึ่งตัวสถานีโคกสะอาดเนี่ยก็จะมีศูนย์ซ่อมบำรุงย่อยโคกสะอาดด้วยนะครับทุกท่าน ซึ่งจะเห็นเป็นอาคารข้างหน้านะครับหลังจากนี้นะครับทุกท่านเดี๋ยว จะ พาทุกท่านดูนะครับนั่นนะครับที่เรามองเห็นอยู่ไกลๆตรงนั้นนะครับอันนั้นนะครับเป็นศูนย์ซ่อมบำรุงย่อยโคกสะอาดนะครับทุกท่าน เนี่ยครับซึ่งจะอยู่ข้างหน้านะครับเอาไว้เวลาถ้ารถไฟมีปัญหานะครับเขาก็จะ เลี้ยวเข้าบริเวณที่ศูนย์ซ่อมบำรุงย่อยโคกสะอาดนะครับซึ่งตรงนั้นก็จะมีศูนย์ซ่อมบำรุงแล้วก็จะมีบ้านพักพนักงานอยู่ด้วยในตัวเลยครับทุกท่าน เนี่ยครับ ตอนนี้นะครับเท่าที่ฟังข่าวมานะครับทุกท่าน ความหวังที่จะได้เปิดปี 2571 เนี่ยน่าจะ ยากขึ้นแล้วนะครับพอดีมีการเกิดเหตุการณ์เรื่องอุโมงค์ถล่มด้วยนะครับ มันก็น่าจะเลื่อนไปอีกนะครับแต่จริงๆอ่ะผมว่า เท่าที่เราไปดูหน้างานอ่ะเราก็คิดว่าไม่น่าจะเปิดทันอยู่แล้วครับผมเพราะว่า ดูจากการลงนามสัญญานะครับ ตอนนี้ยังเหลืออีก2สัญญานะครับทุกท่านที่ยังไม่ได้ลงนะครับ ก็คือตัวสัญญาที่ 4-5 นะครับแล้วก็ ตัว สัญญาที่ 4-1 นะครับซึ่ง 4-5 เนี่ยผมฟังได้ยินข่าวว่าเขาได้ผู้รับเหมาแล้วนะครับแต่ว่าก็คือ กลัวจะมีปัญหาเรื่องแหล่งมรดกโลกอะไรพวกนี้นะครับก็เลยตอนนี้ก็คืออยู่ในขั้นตอนของการ ส่ง ไป ขออนุญาตทางยูเนสโกนะครับให้เขาเข้ามาตรวจสอบดูนะครับว่ามันจะมีผลกระทบหรือเปล่านะครับซึ่งตอนนี้ก็คือเอกสารได้ยินข่าวว่าถึงยูเนสโกแล้วนะครับกับ ส่วนสัญญาที่ 4-1 นะครับก็คืออาจจะใช้พื้นที่ร่วมกับ รถไฟความเร็วสูง3สนามบินนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็ ยังไม่ได้ลงนามเลยครับ ซึ่งก็ภาวนาให้ รีบๆเซ็นสัญญาให้ได้ภายในปีนี้นะครับ อย่างน้อยก็ จะได้มีความคืบหน้าขึ้นมาสักนิดหน่อยนะครับผมเพราะว่าชุดโครงสร้างกว่าจะสร้างเสร็จมันก็ต้องใช้ เวลานานพอสมควรนะครับ ไม่ใช่ปุ๊บปั๊บ1 ปีก็จะได้เลยนะครับ เป็นไปไม่ได้นะครับทุกท่าน ก็ภาวนาให้ผ่านเร็วๆนะครับ ผมเพราะว่าเป็นความหวังของคนเฒ่าคนแก่นะครับ เพราะว่าเท่าที่ผมทำช่องนี้ผมเห็นผู้สูงอายุที่มาคอมเมนต์นี่ผมแบบว่าสัมผัสถึงความรู้สึกเขาได้เลยนะครับ ว่าเขามีความหวังกับโครงการนี้มากเลยครับทุกท่าน เหมือนพูดประมาณว่าโอ้ยฉันจะมีชีวิตอยู่ถึงมันสร้างเสร็จหรือเปล่าเนี่ยอะไรประมาณนี้ครับ โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมคลิปของผมมาโดยตลอดนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับทุกท่านโอเคสำหรับวันนี้นะครับ ผมเองก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ฝากไว้ด้วยภาพบรรยากาศนะครับของการเดินทางออกจากสถานีโคกสะอาดมานะครับเนี่ยครับเพื่อที่จะไปเชื่อมต่อกับตัวสถานีสีคิ้วนะครับหลังจากนี้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ